แต่ถ้าเป็นแบบเนื้อวัวบ้านๆไปซื้อตามตลาดโอ้โห แล้วแต่เลยครับ ไม่กินไม่แนะนำให้กินครับพูดตามตรง อ๋อขอโทษเฟรมขอโทษเฟรมไม่ได้ตั้งใจ เฟรมไม่ได้ตั้งใจเฟรมขอโทษครับ เฟรมตอนท้ายเฟรมไม่ได้ทำอะไรเลยแบบเฟรมขอโทษ เฟรมผิดไปแล้ว ไม่ได้ตั้งใจเอาแต้มไปนะครับ แม่เอาที่กินพวกหนูท่อมนุษย์นี้มันช่างอ่อนแอจน รู้ไหมว่าแมวกับหมาสามารถกินสมมุติว่าเรากินหมูดิบไม่ได้แต่แมวหมากินได้ครับกระเพาะไม่เหมือนกันถ้าเราสู้กับคนท้องแสดงว่าเราโดนลุม 2-1 ใช่ไหมครับ เชี่ยอะไรวะ <laughs> เชี่ยอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ไหมล่ะปกติคนท้องเราก็ไม่ควรไปหาเรื่องเขาอยู่แล้วแม่โดยปกติอะ สูตรไหนวะเนี่ย <laughs> เป็นมุกได้ครับแต่อย่าไปพูดจิตอย่าไปหาพูดบ่อย ฟังมันแปลกๆ <laughs> ผมเข้าใจเป็นมุก อืม โอ้ชิต โคตรพลาดเลย ฝืนอ่ะผมฝืนเกินเฉยอ่ะ โดโดเลนบนอ้วนมากจริงอาจจะเป็นแบบ 3-1 ก็ได้ลูกแฝดก็ <laughs> ทำไมรีบตะเกียงเหรอถ้าถามพี่มึงเล่นได้เล่นเลยถ้าไม่รู้จะเล่นสายไหนเล่นสายลูกไฟก่อนโกงสัตว์แค่นั้นแหละ เพื่อนปิดให้หน่อยได้เพื่อนนะ <laughs> ไถมาไถกลับไม่โกงครับ แล้วเลนล่างเราแม่งเก่งเก่งมากเลนล่างเราคือไม่ต้องไปยุ่งเลยเลนล่างแม่งได้ object ก่อนที่เราจะไอ้นั่นสิ เราไม่ต้องทำอะไรเลย ตอนแรกว่าจะยูเก็บยูไว้ใช้อะไร ถ้าแบบเสร็จปั๊บล่างเล่นไม่ไหวเก็บยูไว้ใช้บนที่ไหนได้ผมแม่งแบบเห็นเอ้าเชี่ยแม่งได้ object แล้วเหรอวะ โคตรไว ไอสัตว์สั่งกูยังกับลูก <laughs> ไปยาวครับอันนี้ เราน่าจะดันเข้าได้เลยเนี่ย เวล15เล็กโยนเกมไงผมอะจริง ผมเวล15ไวไม่ได้เวล15มันเวลอาถรรพ์ผม ไม่มีโอกาสได้ใช้อยู่เลย แม่งไม่กันป้อมกันแล้ว ใครเอาบัฟฟ้าไปวะ พวงมาลัยแม่ง13เลยอะ โอ้โห เกิน เต็ม10เฟรมให้8พอ มีนะ งอนต้องมีเหตุผล เฮ้ย ใช่พี่ สวัสดีครับเคนจิ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ ก็ทำไงอ่ะแบบพวงมาลัยมันเกาะไม่ห่างเลยอ่ะ มันเกาะผมแบบดู damage ที่มันรับดิ 4,000 ขอโทษได้ไหมล่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ